ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ไทบ้านทำฟาร์ม เฮาก็สิมาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าช่วงเช้านี้เฮาก็เฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่นะครับ กับช่างเพิ่นนะครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งนะครับ ช่วงค่ำๆ ให้น้ำเป็ดน้ำไก่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเป็ดของไทบ้านทำฟาร์มนะครับ มีอยู่ประมาณเกือบ 40 โตพู้นละครับ แต่ว่าไข่ไก่นี่ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เกือบ 300 กว่าฟองนะครับ ก็ฟักทุกมื้อนะครับ ฟักทุกมื้อ มื้อละ 3-4 โตก็เก็บมาอนุบาลนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ไทบ้านทำฟาร์มพู้นครับผม มีแต่ไข่เป็ดครับผม พ่อแม่มันได้ฟักเองนะครับ มันจั่งสิได้ผลนะครับ แข็งแรงนะครับ ทุกโตครับ บ่มีการตาย ก็ติดตามไทบ้านทำฟาร์มนี่เด้อครับ พี่น้องครับ ขอบคุณ FC ที่กดหัวใจรัวๆ นะครับ อ่ะ เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ